ย้อนศรไกลมากๆแล้วก็ขับมาด้วยความเร็วชิดขวาด้วยคุณผู้ชมครับแล้วสุดท้ายไปชน มีคนเสียชีวิตนะฮะ นี่เห็นชัดเจนเลยครับแต่โชคดีอ่ะเก๋งขาวคันนี้หลบทัน
โอ๊ย ค่ะ
กระบะเนี่ยวิ่งย้อนศรมาแล้ววิ่งชิดเลนขวาสุดของเลนที่เขาถูกต้องด้วย
เออ
เสี่ยงมากเลยถนนก็ลื่นฝนเพิ่งจะหยุดตกนะครับ โชคดีที่มุมนี้หลบทันแต่ว่าอีกหนึ่งคันหลบไม่ทันนะครับคุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะ ชนจังๆเลย
โอ้โฮ
แล้วคันที่เขาขับมาถูกเลนเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงฝีมือดีชื่อว่าคุณไพฑูรย์รอดภัยอายุ
อืม
44 ปี เราลงพื้นที่ไปนะครับ ไปที่วัดเหนือจังหวัดกาญจนบุรีเป็นสถานที่สวดพระอภิธรรมศพของคุณไพฑูรย์บรรยากาศโศกเศร้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนร่วมงานที่ทำหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยด้วยกันเป็นดับเพลิงด้วยกัน เคยแต่ช่วยชีวิตคนอื่นแต่ว่าครั้งนี้ต้องมางานศพของคุณไพฑูรย์ลูกสาวบอกเลยนะครับคุณพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว
อืม
คุณแม่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งน้องชายก็ยังเรียนอยู่ชั้นป.3 เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย10 ขวบ ลูกบอกเลยนะอยากจะถามคนที่ขับรถกระบะย้อนศรจริงๆทำไมถึงทำแบบนี้ถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณบ้างคุณจะรู้สึกยังไงครับ
มากค่ะแบบโกรธมากทำไมถึงแบบถึงขับรถแบบนั้นใช่ค่ะคือมันไม่ควรเลยที่จะแบบขับรถแบบนั้นเลนนั้นอย่างเงี้ยค่ะคือแบบมัน คือไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรทำไมถึงแบบขับรถแบบนั้นย้อนเลนแบบนั้นใช่ค่ะเพราะว่ายังไงถึงไม่ใช่ถึงไม่เกิดกับพ่อหนูมันก็ต้องเกิดกับรถคันอื่นๆหรือคนอื่นๆอยู่แล้วใช่ค่ะคือแบบ
น่าสงสารมากเลยนะครับเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยหัวหน้างานของผู้ตายบอกว่าจุดเกิดเหตุมักจะมีคนทำผิดกฎจราจรบ่อยมาก
เขาทำแบบนั้นเขารู้อยู่แล้วมันต้องมีคน
คือขี้เกียจไปกลับรถ
อืม
ก็เลยลักไก่วิ่งย้อนศรแบบนี้แล้วเป็นรถใหญ่ด้วยอ่ะต่อให้รถเล็กมันก็ไม่ควรทำถูกไหมครับเขาบอกเลยว่าเหมือนเป็นการเย้ยกฎหมายเย้ยขนส่งเนื่องจากว่าจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับขนส่งด้วยก็อยากจะให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดครับ
ค่ะ
น้องที่ขับเป็นคู่กรณีเนี่ยเขาขับรถเนี่ย ย้อนศรเป็นประจำ ผ่านหน้าขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประจำเป็นการเย้ยกับสำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับมันไม่ได้พฤติกรรมของทุกคนนะขอให้เคารพกฎจราจรครับอย่าย้อนศรเลยครับ ชีวิตคนมีค่าทั้งหมดฮะ วันหนึ่งถ้าคุณเสียคนในครอบครัวไป
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะครับปรากฏว่าก็ยังแอบเห็นว่ามีคนทำผิดกฎเหมือนเดิมคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เขาวิ่งย้อนศรซึ่งมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะตรงจุดนี้เขาบอกว่าที่เขาลักไก่กันเพราะต้องการจะเลี้ยวเข้าซอยเนื่องจากว่าถ้ามันเลยจุดนี้ไปเนี่ยมันจะต้องไปกลับรถค่อนข้างจะไกลและที่สำคัญกลับมาติดแยกไฟแดงอีกระยะทางประมาณ2
คุณจะรู้สึก
กิโลเมตร คนก็เลยเลือกที่จะลักไก่แอบเข้าซอยตรงจุดนี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคนที่ขับรถกระบะพอชนเสร็จเดินลงมาจากรถเนี่ยเห็นบอกมีอาการเซเซนะไม่แน่ใจว่าเซเพราะแรงชนหรือว่าเซเพราะเมากันแน่ครับ
อืม
ก็จะได้ยินเสียงตึ้มตึ้มเดียวเลยแล้วก็เดินออกมาดู
อืม
ก็เขาก็เดินลงมาจากรถแต่มันเดินเดินด้วยท่าทางที่เซแล้วพี่
หมายถึง
อาจ จะรถเขากระแทกด้วยแล้วก็ไปมองมองเข้าไปในรถเก๋งที่โดนชนนะเขานิ่งเลย
อ่า อืม
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีบอกว่ารู้ตัวคนขับรถกระบะแล้วนะครับเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาสอบปากคำเห็นบอกว่าเป็นคนราชบุรีแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมาทำธุระที่กาญจนบุรี
ค่ะ อืม
แต่ว่า ทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะพื้นที่ไหนก็ตามย้อนศรยังไงก็ผิดกฎหมาย
ไม่ได้เลย คืออย่าเห็นแก่ความรู้สึกว่าสะดวกแป๊บเดียวลักไก่อันตรายนะคะความสูญเสียเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ